เอาขวดอีกแล้ว
อ่ะ
วันนาเอาขวดอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่ให้อะไรคุยก่อน
รีบคอแห้งมาเลยนะ
รีบคอแห้งกันเลย
อย่าหมด เอาหมดหรือไม่หมดดีข้างหลังบอกหมดข้างหน้าบอกไม่หมด แม่500ครึ่งขวด
แม่ 500แม่จะเอาน้ำลูก
อันนี้ผมทำอะไรอยู่เนี่ย
คุยกับแม่อยู่
แม่นานี่เก็บขวดไรอันเต็มบ้านแล้วมั้ง หมด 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 เย้
หมดขวดเพื่อน
กลับเมาแล้วเมื่อกี้
อย่างเงี้ยนะถืออย่างเงี้ยถือแล้วชูอย่างงี้นะ แล้วก็ลิปติ้นตามที่พี่บอก
เวิร์กพอยต์
ครับ
น้ำดื่มเวิร์กพอยต์ ดื่มแล้วชื่นใจ ได้งานเพิ่ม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  เวิร์กพอยต์ดื่มแล้วนะ
โยน หันหลังแล้วโยนไม่ใช่ดอกไม้งานแต่ง
ปิดฝาก่อนปิดฝา
เดี๋ยวก็จะใครรับได้แล้วแต่งงานกับขวดทำยังไงล่ะ
โยนเลย
โยนเลย
ถ้าเลยไปโดนหัวใครต้องขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้ถ้าเกิดจะโยน
เล่นด้วยนะลูก
ไรอันขอเปลี่ยนจากขวดนี้
เป็นไม้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อหนักไปหนักไป
แข็งไป
แม่เดือนเพน300ค่ะ
เอาเป็นตู้ลำโพงก็แล้วกัน
โยนเลยดีกว่ามา หันหลังโยน
เตรียมตัวนะคนไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานเตรียมตัวนะจ๊ะ
เอาดูนะดูนะดูนะ
ผมจะนับ1 2 3แล้วเจ้าบ่าว
ไกลไปไกลไปไกลไป
เป็นนักร้องพี่
เดี๋ยวนักร้องของเราจะโยนขวดไปนะครับพร้อมหนึ่งเดี๋ยวที่ยังไม่ได้นับเลยเอา
ไปทางขวามือโน่นอย่ามา
วอร์มก่อนใช่ไหม
วอร์ม
กลางๆนะโดนฉันนะ
นับ1 2เอา
แกล้งแกล้ง
ไอ้ขบวนไปเท่าไหร่ล่ะข้างล่างเนี่ย
เอามา
1 2 3
เย้ พี่หนุ่งหนิงได้
ดีใจด้วยครับที่รับได้ขอบคุณมาก
พี่หนุ่งหนิงได้นะคะ
นี่ เต็มเต็มเลยนี่ นี่จุบด้วย เอาไงล่ะคืนนี้เราอะ
ไม่ใช่ผม
ฮะ แต่งเลย
ฮะ
แต่งเลยแต่งเลย
ให้ใครแต่ง
ได้เวลาคุกเข่าแล้วพี่ ถูกใจเอาไป100ขอบคุณครับอ่ะเอาไม้สัก10 ขวดดิ ขอบคุณครับ
จะได้1,000ไง
ได้เดี๋ยวจัดให้ฮะ
หนังกลางแปลง
โอ้โหระเบิดป่ะครับเนี่ย
เฮ้ยเฉินหลงก็ยังต่อสู้กันอยู่เฉินหลง
อ๋อเฉินหลง เฉินหลงมีปืนเลเซอร์ด้วยเหรอพี่
เนี่ยไอ ใหญ่ฟัดหมาอะไรสักอย่าง
ใหญ่ฟัดหมา
พี่หนุ่งหนิง
พูดแล้วเข้าตัวใหญ่
พี่แสดงว่า
พูดเข้าตัวว่ะ
วันหลังมา10 ขวดวันหลังไม่มาร้องเพลงแล้วครับจะมาขายขวด ได้ไหมแม่ได้ไหมได้ไหมอ่ะไม่ได้ไม่ได้
อ่ะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เอาไป
อ่ะไปไปได้ ไม่ต้องเถียงกัน
ถ่ายรูปนะคะ
พี่ไหนบอก
ไหนบอกว่ามาไม่ถึง
มาสุพรรณเราต้อง
มาสุพรรณแล้ว
เนอร์ด้วย
ต้องเนอร์
ใช่
คนสุพรรณนี่เขาว่าเสียงดี
อืม
นี่เสียงดีอีกแล้ว อ่ะมอไซค์ทำล่น
พูดธรรมดาก็ได้
อ๋อ
มอไซค์ทำโลด
อาต้าเป็นมอไซค์ด้วยเหรอ ของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา หากวันนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหาก็เจอสักคน ของใครละมอเตอร์ไซค์ตำรวจ พุ่มพวงผิวบางข้างมน เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนและพี่ตะพลยาคา โอ้ยท้องงามหากใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องมาเชยชื่อ แฟนของใครละมอเตอร์ไซค์ทุกสาว หากวันหาทวงเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยืน ค้างคืนและคงจะดี
ว่าแล้วไรอันก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากงาน
เด็กคนนี้ เต้นตั้งแต่เพลงแรกตอนนี้ยังไม่หยุดเต้นเลย น้องคนเนี้ย เต้นตั้งแต่เพลงแรก <laughs> ยังไม่หยุดเต้นเลย
ไรอันและแก๊งของเขา